สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็อยู่ที่สนามหลวงสองค่ะ เพื่อมาหาต้นไม้ของใช้หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ นี่ข้าง
ขนมด้วย
น้องฟิวมาก็ได้ขนมแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเดินเล่นกัน
แต่น้องฟิวได้ขนมผิงแล้วสโนปีสโนปีสโนปี
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็จะหาต้นกระบองเพชรไปเลี้ยงของฟิล์มเองด้วย
หนูด้วย
สักสองต้น
หนูขอสัก
แล้วก็ตายภายในวันเดียว
น้องฟิวขอประมาณสักหนึ่งต้น
จะเลี้ยงได้เหรอ
เลี้ยงเป็น
ม้าไม้อยู่ตรงไหนอะ หาก่อนหา
มาม่าอยู่ตรง
พ่อจะดูกล้วยไม้เดี๋ยวฟิล์มขอดูต้นกระบองเพชร
อืม
ต้นกระบองเพชรเต็มเลยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ฟิล์มสนใจอะไรอีกแล้วเนี่ย
ต้นกระบองเพชรอยากเลี้ยง อ้าว ต้นนี้สวยมาเป็นคู่
อืมโมบาย
นี่แมวกวักนี่นา น่ารักเหมือนกันนะ แต่ซูกุชิแมวกวักฟิล์มน่ารักกว่า ต้นอะไรอะพ่อ
เฟิร์น น้องฟิวนี่เขาเรียกต้นอะไรคะ
ต้นกระบองเพชร
มีหนามไหมคะ
อ้าว ตอนแรกจิ้มอันนี้แล้วบอกต้นกระบองเพชร
อันนั้นเฟิร์นลูก
เผ็ดคอพอดี
เฟิร์นลูก
เฮ้ยพ่อที่วางสวยมากเลย ต้องไปเสร็จอยู่บนโต๊ะพี่แน่นอน
อะไรอ่ะ แต่ชอบ
ต้นเท่าไหร่คะ พ่อเคยเลี้ยงขนาดพ่อโตแล้วพ่อยังเลี้ยงตายเลย
พ่อซื้อนี่ แทบจะไม่มีทางเดินแล้วที่บ้านเนี่ย
แต่เมื่อกี้ตอนฟิล์มหยิบที่มือ จะรอดไหม
อะไรพี่ฟิล์มจะเลี้ยงกระบองเพชรเหรอ พ่อเลี้ยงตายไปหลายรอบแล้วนะ
นั่นพ่อนี่ฝีมือโปร
<laughs>
โอ้เมื่อก่อนนะพ่อมาเดินที่นี่เอาไปทีละสิบสิบต้นสิบต้น แล้วก็ตาย
เลือกอยู่ครึ่งชั่วโมงเหมือนจะเอา ไม่เอาดีกว่าเอา
เออ ค่ะ
ชีวิตเขาช่างสับสน
นี่แม่อยากกินน้ำลิ้นจี่เห็นที่โรงเรียนเขาชอบขายจังเลยเด็กมหนึ่งพี่ฟิล์มเอาเปล่า
เท่าไหร่คะ
เอานี้ด้วยแม่ลิ้นจี่
นี่
แม่เอาสตรอ
น้ำผลไม้อินดี้
แม่เอาอันนี้เหรอแม่เอาสตรอเบอรี่เหรอ
อ้าวไป สตรอเบอรี่อร่อย
อ่ะไป
กินไหม อร่อย
ไอติมก็อร่อย
ลิ้นจี่เปรี้ยว
เราเดินกลับทางเดิมเพื่อ
เพื่อทางเดิมที่ไหน
ๆคนละทาง
โห อ้วนอย่างเดียวไม่พอตาไม่ดีอีกเหรอ ฮะ
ตั้งแต่หอยหลอดแล้ว
ตั้งแต่ไปอะไรนะ
หอยหลอด
จิ้มได้กี่ตัวนะหอยหลอดวันวันนี้ที่ไป
สี่แต่พี่ฟิล์มได้หนึ่ง
สี่ตัว โอ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โหมาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อนเลย
เย่
น้องฟิวดูกล้วยไม้นะลูก
อันนี้อันจริงอันปลอมอ่ะ
นี่แหละ เลี้ยปลูกกล้วยไม้อย่างเงี้ยดีไม่ตายด้วยไม่ต้องรดน้ำ
ของปลอม
ฮะ
ของปลอม
ใช่เหรอฮะ
แม่อันนี้ของจริงของปลอม ปลอมแล้วก็ของปลอม
โอ้
ลาก ลาก
ห้ามจับห้ามจับห้ามแตะห้ามต้องดูได้อย่างเดียว น้องฟิวกินไม่หมดอีกเหรอลูก โอ้โหนี่ต้องมีช่วงใหม่เออ
กินไม่หยุด
กินไม่หยุด เดินยังกินเนี่ยครับ ถือกันคนละถ้วยนะครับแล้วก็กินไม่หยุดกันเลยดูดินำด้วยหัวหน้าแก๊งแม่เดือน น้องฟิวไอติมพี่ฟิล์มเฉาก๊วยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ต้นเล็กแพงกว่าต้นใหญ่เห็นป่ะมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยละมั้งใช่ไหมครับ
อันนี้เหมือนว่านหางจระเข้เลยค่ะ
เนี่ย ก็ว่านหางจระเข้ยังไง นี่ก็ว่านหาง
นี่เพราะว่าต้นเนี้ยแปลกอะ เหมือนก้อนหินเลยนะ แต่เป็นกระบองเพชร
นะ
อืม ราคาอะไรอ่ะ
ห้าร้อยเหรอ
อุ้ยวางเลย
อันนี้ก็ราคาหนูมองราคาไม่ออก
ห้าร้อย เชื่อพ่อ
เออไอ้ตรงนี้ก็แปดร้อยละห้าร้อย
ใช่ไหม
ตัวนี้ราคาหกเอ๊ะ
อ่ามันอยู่ที่สายพันธุ์เนี่ยหายากก็แพงเลยถ้าธรรมดาก็ถูกหน่อย
อ๋ออันนี้ขนาดที่แบบเล็กๆนะยังขนาดนี้ ไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยมา
เออ
มัน
ตัวสน
โอ้โห
เดิน
เห็นหรือยังกระบองเพชร โอ้โห
อุ้ย นี่แหละของจริง
นี่ไงต้นละยี่สิบบาทฟิล์มสามต้นห้าสิบ เห็นไหม
เห็นไหมหนูบอกแล้วหนูถึงไม่เลือกร้านแรกๆกับวิวเตรียมตะกร้า
วัน วันนี้ภารกิจอะไร
ไปกินหาต้นกระบองเพชรกับฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
ใจเย็นๆดูก่อน
เยอะแต่ร้านนี้เยอะมากเลยนะพ่อนะ เยอะที่สุดตั้งแต่เดินมา
อุ้ยโคตร
เฮ้ยโปเกมอนเดี๋ยวพี่ต้องการฟิวพี่ขอสักตัวได้ปะ
ไปหาจับแล้วจิ้มมือนะ
อุ้ย
จะเอาอะไรกันเนี่ย
อุ้ยน้องแก้วหนูมีแล้วนะ ตัวผีด้วยนะ
โอ้ยพ่อร้านนู้นห้าร้อยนี่สองร้อยห้า
อุ้ยตัวนี้หนูก็มีแล้วนั่นน่ะ ตัวนี้หนูก็มีแล้ว มีแล
อ๋อเอาไป้เรียงไว้แล้วก็เอาโปเกมอนวางใช่ไหม
ว หนูมีแล้ว เอาจริงอ่ะ มันหา เอาจริงอ่ะ โอ้อยู่ใกล้ๆไม่เอา เนี่ย ทุกคน
ไม่ไม่สวย
เขาเลือกเอาให้ โดะ
ต้องจิ้มอ่ะ
ก้มไปก้มมาหัวทิ่ม
ต้องจิ้มอ่ะฟิลถ้าทิ่มนิ้วแสดงว่าใช้ได้ผ่าน
อ๋อนี่เหรอ
น่ากลัวไปป่ะ
ไม่สวยเลย
อย่างนี้ป่ะ
จับแน่นๆนะอย่าวางนะ
อ่าโอเคค่ะ
อ่าเรียบร้อยน้องฟิวได้กี่อันแล้วคะ
ได้หนึ่งอัน
อ่ามา
นะพอละหนูดูแลต้นเดียวพอ
นี่หนูได้แล้วหนึ่งต้น พ่ออันนี้มันเป็นอะไรอ่ะกินได้ใช่ป่ะ
มอสกินได้ที่ไหนเรา จะกินนะ
หนูก็นึกว่ามันกินได้
จะชิมแล้วเนี่ยถ้าเที่ยวกินได้จะชิมก่อน
มันใส่ไม่ได้ดิฟิล์มต้องเป็นสี่เหลี่ยมเลย กระถางตัวเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
นั่น เฮ้ยโปเกมอนเอาได้ไหม เรื่องจริงอันนี้แค่ขูด
อันนี้อะไรนะหอย แครง
เออไม่ใช่
ที่มันแบบว่ามันมันเป็นปากหอยอ่ะ
อันนี้มัน
อ๋อเหมือนเรื่องนี่ไงมาริโอใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไมโอหัวกลมๆเมื่อก่อนพ่อก็เลี้ยงนะ
เดี๋ยวมันกินกล้อง เดี๋ยวกินกล้องเหรอเออ
เร็ว
อันนี้ยังไม่กล้าจับเลยไม่เอาไม่เอา
นี่ไง อันนี้เรียกว่าข้าวหม้อแกงลูก
กินได้ใช่ไหม
ไม่ไม่เนี่ยเขาพอพอแมลงมันเข้าไปหาอะไรกินเงี้ยไอ้นี่ก็จะปิดปากปุ๊บแล้วไอ้ตัวไอ้ตรงโคนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะแบบแล้วก็เข้าไปเลี้ยงอยู่ตรงใบ
แต่ว่าอยากไปดูสัตว์อะพ่อ
นี่ไงตรงไปเดี๋ยวก็เจอละ
เย้ น้องฟิวชอบแมว
นี่ไงเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราก็เจอสัตว์ละ
เย้
เราจะมาซื้อกระดิ่งให้ฮีโร่ใช่ไหมลูก
ใช่แบบ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราซื้อให้ฮีโร่กับรถถังกีทีก็
ใหญ่ๆ
ออกจากบ้านเหมือนเดิมนะคะ
ต้องให้แบบ
แล้วเขาแบบขนยาวไงกบเกลื่อนตรงเสียงกระดิ่งได้ก็เลยเอาลูกเท่าตัวโปเกมอนเลยอะเท่ามือเลย
อะไร
เดี๋ยวให้ฮีโร่ห้อย
ฟิลปลาฟิล
ปลา
ปลาฟิล
ปลาอะไรอ่ะพ่อ
ปลาทอง
ทำไมเล็กจังอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อ่า ฮะ
ปลา
อันนั้นปลาลักเล่ตัวสีดำปลาทองแต่ว่าเป็นลักเล่
เราว่ายน้ำครับ
อันนี้ปลาคาร์ฟอันนี้ปลาคาร์ฟ
ชอบอะไรพูดพอได้ที่สุด
ปลาคาร์ฟนี่ไง
แปลเพราะว่า
คร
ครับครั
บั
บครับครับ
มาแล้ว
เวิร์มบัดดีวัดดี
เฮ้ยตรงนี้หนอนนก
ครับ เออไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
หนอนนก
ไม่เอา
เฮ้ยตะภาพตัวสิบบาท
เต่าเหรอ
ตะภาพลูก
เต่า อ๋อเต่าอะไรเต่าญี่ปุ่น
อันนี้เรียกเต่าญี่ปุ่น อันนี้เรียกอะไร
ตะภาพตะภาพ ตะภาพมันหนูเคยเห็นเลย
น้องฟิวเมื่อกี้เจออะไรนะเต่ากับตะภาพใช่ไหม
ค่ะเต่าญี่ปุ่นกับเต่าแม่
กับตะภาพ
กับตะภาพตะภาพ อันนี้คืออะไรอะพ่อ
ต้นไม้
ต้นไม้สาระ
สวยไหม
สวยเหมือนสาระ
โอ
นี่สาหร่าย้เต็มๆและปลาก็จะแอบอยู่
ยดูเขาจัดไว้ดิสวยมากเลยอ่ะ ใช่
สบาบสบาบสบาบ
เหรออุ้ยกุ้ง
กุ้งอเมริ
ที่แม่ชอบกินเปล่า
ไม่น่าใช่
อย่าไปจับตู้ลูกห้ามจับตู้ครับ
อยากไปหาแมว
กุ้งกล้ามแดงตัวเมีย
กุ้ง จริงเหรอ
จ้า
ตัวผู้ ตัวเมียตัวผู้
เอาไปดูปลาทองมีปลาทองด้วยที่นี่มีปลาทองขายด้วย
พ่อ
อุ้ยขอโทษครับ
พ่อเคยซื้อนี่
นี่มีมีปลาอะไรลูก
ปลาทอง
ปลาทองเหรอลูก
เป็นเพื่อนกับปลาทอด
<laughs>
ถ้าตักเองเลยหนูตักไม่ถึง เออเขาทำไมเขาต้องว่ายน้ำอย่างนี้ด้วย ไปหากระดิ่งแมวกันเถอะ
อ้าวแม่หาย
หาย
หายไปไหนล่ะ
ไม่รู้ ไม่อยู่ข้าง
โอ้หนูฟิล
ไหน หนูแฮมสเตอร์ใช่ปะ
ใช่เปล่า
หนูอะไร
แฮมสเตอร์ อันนั้นกระรอกไม่ใช่ลูก ฟิลฟิล
ใส่มันเต็มเดี๋ยวก็ไหลออกมาตรงนี้เองใส่น้ำลง
ถ้ามันกินก็มันก็ไหลถ้าไม่กินก็ไม่ไหล
เอาแบบบิ๊กเบิ้ม
<laughs> มันหนักไป
ดัง
เอาธรรมดาฟิล์มลูกเลยอ่ะ
เอา เอาสี สีม่วง สีเขียว
สร้อยคอมันอยู่ไหน
แล้วตัวแฟบคอ
ไม่คอเป็นปลอกคอหรือเป็น
สีเขียวเลยฟิล์ม เนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่
ตัวนี้เป็นสายจุ่ม
ไม่ไอฮีโร่ที่บ้านเราต้องสีเขียวข้างหลังนั่น นี่เลย
มันโอ้ยนี่มันหมา พ่อเอาไปใส่เข็มขัดแล้วนะรวมเล็กแค่นี้ครับพี่
<laughs> แมว
นี่มันแมว
เอา
ไม่ใช่แมว
พี่ฟิล์มรักฮีโร่มากวะเนี่ย
อันน่าตั้งค่ะ
ฮะ
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ได้มาเที่ยวที่สนามหลวงสองค่ะก็สนุกมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่าโหได้ของกันไปเต็มเลย
ค่ะ
เย้แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะฟิวฟิวก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย